อีกแล้วคุณผู้ชมดูดิ เอาเรื่องโอ้โหดอกนี้คูณสิบเอ็ด มาอีกแล้วคูณหนักอีกแล้วไหลต่ออีกทีคูณสิบห้าโอ้โหหวานเจี๊ยบไวไหลแบบนี้ต่อเนื่องคูณสิบสี่เอาแล้วไงไหลต่อแบบนี้ก็แตกมาสามพันเจ็ดยี่สิบเจ็ด
これが実力の差だ。覚え。
สวัสดีสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับเฮียหมาคนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปเฮียก็ฝากกระแทกไลค์สับตะไคร้ใบมะกรูดโรยกระดิ่งให้ช่องเฮียด้วยวันนี้ก็อยู่กับยากุซ่าครับผมนะโอเควันนี้มาในทุนห้าร้อยนะครับผมนะยูสใหม่พลังใหม่ครับผมนะมาดูเลยฝากแรกห้าร้อยจะเป็นยังไงครับผมเริ่มกันที่ bet สิบเปิด auto สิบหมุนเทอร์โบกันไปก่อนเลยมาถึงก็เจอช็อตนี้คูณห้าไปก่อนเพิ่มเติมเป็นไงไหลต่อเนื่องคูณเจ็ดเพิ่มไปเลยครับผมนะยังไงดอกนี้คูณเพิ่มไปอีกทีคูณเก้าไปดิสวยงามโอ้โหตัวคูณมาบาเลยนะคุณผู้ชม เกมยากุซ่าแล้วผมนะแจกคูณหนักเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องครับผมนะไปกันต่อครับผมกับ bet สิบ ไหลสวยๆวายเข้าแบบนี้ยังไงไหลต่อเนื่องไปเลยติดคูณสามมาอีกแล้ว ยังไงต่อโอ้โหดอกนี้บึ้มบัมซัมเบ้คูณเจ็ดไปดิไหลต่ออีกทีโอ้โหวายเข้ามาแบบนี้ scatter มาให้เห็นสองตัวแล้วขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้น จะไหลเข้าหรือไหลทิ้งโอเคไม่เป็นไรยังไม่ให้ยังไม่ได้ ไปดิมีลุ้นอยู่อีกทีขออีกหน่อย ยังมีโอกาสลุ้นแต่ได้คูณมาสวยๆครับผมนะเป็นไงจังหวะนี้วายเข้ามายังไงก็ไหลต่อเนื่องแน่นอนคุณผู้ชมไหลไปอีกทีคูณสิบสี่เพิ่มเติมมาอีกทีโอ้โหเป็นไง เป็นไงล่ะ เริ่มแล้วไงเริ่มแจกแล้วครับดอกนี้แตกมาห้าร้อยหกสิบสองก่อนเลยกับ
俺にかなうわけがない。
bet สิบโอเคเดี๋ยวขอขึ้น bet เลยแล้วกัน bet ยี่สิบไปเลยครับผมนะเกมนี้ scatter ต้องเข้าทั้งหมดสามตัวเท่านั้นนะผมนะตอนนี้เริ่มเจอช็อตแตกแล้วครับผมนะ scatter เข้ามาแบบนี้สามตัวก็เข้าฟรีไปเลยสิบสองหมุนนะคุณผู้ชม
やるしかねえ。
โอเคมาดูเลยครับผมเข้าที่ bet ยี่แล้วจะแตกให้เฮียเท่าไหร่นะผมนะโอ้โหสวยงามดิดอกนี้คูณสองไปก่อนยังไงวายไหลต่อเนื่องคูณห้าเพิ่มเติมอีกทีวายต่อเนื่องแบบนี้ไหลอีกทีช่ำๆคูณแปดเอาแล้วไงจังหวะนี้เริ่มไหลแล้วครับสวยงามคูณเก้ายากุซ่าแตกแล้วครับจังหวะนี้แจกให้ยุทธใหม่แล้วบอกแล้วนะผมนะยุทธใหม่เห็นผลแน่นอนนะเอ
タコは俺に勝てると思うな。
อเกมใหม่สี่ร้อยเก้าบูทนะผมนะแตกมาอีกแล้วไปดิโหแล้วได้อีกตั้งสิบห้าหมุนนะ ถือว่าได้หมุนเยอะมากๆเลยนะเกมนี้นะคุณผู้ชม โอ้โหสวยดิคูณยี่ไปดิโอ้โหเป็นไงเริ่มแล้วครับเริ่มคูณหนักคูณยี่สิบสี่เพิ่มเติมอีกทีขออีกหน่อยได้ไหมเออคูณยี่สิบสองเอาแล้วไงจังหวะนี้เริ่มเจอตัวแจกตัวแตกคูณยี่สิบหกก็หนักมาแล้ว เป็นไงล่ะแตกมาพันสี่เก้าสิบสี่แล้วครับผมนะเหลือจะเชื่อคุณผู้ชม
これが実力の差だ。覚えておけ。
มาเริ่มแจกคูณหนักแล้วนะครับผมนะจังหวะนี้ไหลมาอีกทีคูณยี่สิบเจ็ดโอ้โห ตัวคูณเห็นอยู่นะคุณผู้ชมด้านล่างนะผมนะมีให้บอก เอาดิ เอาไงต่อยังไงอย่าเพิ่งไหลทิ้งโอเคคูณสามเอ็ดดอกนี้เป็นไงล่ะบอกแล้วถ้ามีตัวจ่ายนะมันก็คูณเพิ่มตามที่มันให้มาด้านล่างเลยนะคุณผู้ชมแตกมาพันหนึ่งครับผมโอ้โหสวยงาม
俺にかなうわけがない。
ยากุซ่า bet ยี่เขาฟรีเป็นไงแตกไหมยังหกพันสองก็
見事だ。
bet ขอขึ้น bet ห้าสิบเลยแล้วกันจังหวะนี้ มาห้าสิบแล้วยังไงไหลอีกทีนี้กดเองกันบ้างครับผมมาดูช็อตกดเองคูณสามสิบติดไว้ดอกนี้เน้นๆคูณสิบสี่โอ้โห บึมบัมซัมเบ้ครับผมแตกนอกมา
雑魚が俺に勝てると思うな。
ครับสองพันแปดโอเคขึ้นมา เจ็ดพัน ก็ใส่ bet เจ็ดสิบต่อเลยแล้วกันนะดัน bet แล้วจังหวะนี้เริ่มสู้แล้วครับ เดี๋ยวรู้ขึ้น bet ตึ๊บเข้าปั๊บอีกแล้วคุณผู้ชมดูดิเอาเรื่องโอ้โหดอกนี้คูณสิบเอ็ด มาอีกแล้วคูณหนักอีกแล้วไหลต่ออีกทีคูณสิบห้าโอ้โหหวานเจี๊ยบไวไหลแบบนี้ต่อเนื่องคูณสิบสี่เอาแล้วไงไหลต่อแบบนี้ก็แตกมาสามพันเจ็ดยี่สิบเจ็ดดีครับรออะไรล่ะเออวันนี้ก็ขึ้นมาถึง
これが実力の差だ。覚えておけ。
หนึ่งหมื่น จนได้สำหรับใครที่ชอบคลิปเฮียก็ฝากกระแทกไลค์ สับตะไคร้มามะกรูดลูดกระดิ่งให้ช่องเฮียด้วยนะผมวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดี